กุ๊กกุ๊กกู สวัสดีครับ ผมพ่อหมอหมาขาวเองครับ เดือนนี้คือเดือนตุลาคม เป็นเดือนแห่งวันฮาโลวีนนะครับพ่อหมอหมาขาวก็เอาคำทำนายเกี่ยวกับผีมาให้ FC ดวงดีฟังนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลยนะครับ เพราะคุณผีนั้นจะมาให้โชคให้ลาภกับเรา 5 ราศีจิตเปิดคุณผีให้โชค ความรวยโบกสะบัดจับเงินก้อนว่า 5 ราศีไหนบ้าง จะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับโชคจากคุณผีครับ ตามไปฟังกันเลย ราศีที่หนึ่งนะครับ ราศีธนู มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากบรรพบุรุษรับทรัพย์กันรัวๆเลย มาต่อกันที่ราศีที่สองนะครับ ราศีพิจิกคุณนั้นจะมีผีมาเข้าฝัน จัดหนัก2ตัวตรง3ตัวตรงกันเลย เตรียมรับความปังแน่นอนครับ ราศีที่สามนะครับ ราศีมิถุนลางสังหรณ์บอกเหตุเส้นแรงจะมีโชคเพราะสัมภเวสีนะครับ ราศีที่สี่นะครับ ราศีกุม เจ้าที่เจ้าทาง จะนำความรวยมาให้ อยากได้อะไรก็รีบขอเลยนะครับ ราศีสุดท้าย ราศีพฤษภคุณระวังจะเจอดีนะ เจอคุณผีมาให้โชคอย่างจึ้งๆ ห้ามกลัวผีนะ กลัวไม่รวยดีกว่า เป็นไงกันบ้างครับ 5 ราศีนี้น่ากลัวกว่าถูกผีหลอก คือเธอมาหลอกให้รักและจากไป โอ้ยเจ็บจี๊ดสำหรับวันนี้พ่อหมอหมาขาวไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจดวงดีนะครับ บ๊ายบายครับ